สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับผมลพวะภูตานนท์ในรายการเกษตรศาสตร์นําไทย รายการที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ตั้งใจผลิตขึ้นเพื่อถ่ายทอดผลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยตลอดจนสาระความรู้ต่างๆให้กับท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่าปีหนึ่งๆนั้นเรารับประทานกะทิกันมากแค่ไหนและในกะทินั้นก็มีปริมาณน้ำมันสูงมากทีเดียวนะครับทานมากๆก็เกิดปัญหาอ้วนตามมาได้แต่ในวันนี้ครับผมจะพาท่านไปชมเรื่องของกะทิพิเศษที่ทานแล้วไม่อ้วนครับ
อาหารไทยที่แสนอร่อยถูกใจทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีเคล็ดที่ไม่ลับมาตั้งแต่สมัยโบราณกาล เพราะนอกจากจะมีเครื่องเทศที่อุดมไปด้วยสรรพคุณทางยา และดีต่อสุขภาพแล้ว ยังมีน้ำกะทิขาวๆนวลๆ เป็นส่วนผสมที่ทำให้อาหารทั้งหวานคาว มีรสชาติที่เข้มข้น หอมหวนชวนรับประทานมากยิ่งขึ้น คนทั่วไปมองว่าน้ำกะทิมีน้ำมันที่เป็นผลเสียต่อสุขภาพ เพราะเป็นไขมันที่อิ่มตัว แต่แท้ที่จริงแล้ว น้ำมันมะพร้าวมีประโยชน์ในการฆ่าเชื้อไวรัสและเชื้อโรคต่างๆ และเราสามารถปรับไขมันในน้ำกะทิให้มีทั้งกรดไขมันที่อิ่มตัวและไม่อิ่มตัวได้ โดยเราจะแยกน้ำมันมะพร้าวออกไปจากกะทิก่อนที่จะนำไปปรุงอาหารได้ หรือจะเพิ่มน้ำมันพืชที่มีคุณสมบัติของกรดไขมันที่ไม่อิ่มตัว เพื่อสุขภาพที่ดีของร่างกายก็ได้อีกเช่นกันค่ะ
น้ำกะทิเพื่อสุขภาพนะคะก็คือน้ำกะทิที่มีการปรับแต่งส่วนประกอบนะคะให้มีชนิดของไขมันหรือว่าปริมาณของไขมันเนี่ยให้ตรงกับความต้องการของผู้บริโภคโดยปกติ ไขมันที่อยู่ในน้ำกะทิเนี่ยจะเป็นกรดไขมันชนิดอิ่มตัวนะคะอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วซึ่งกรดไขมันตรงนี้เนี่ยก็ทางการแพทย์ก็คิดว่ามันจะไม่ค่อยสู้เหมาะนักนะคะสำหรับ ในเรื่องของ เกี่ยวข้องกับเรื่องของคอเลสเตอรอลนะคะแต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วเนี่ย มันก็ไม่เกี่ยวนะคะเพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่มีกรดไขมันชนิด ไม่อิ่มตัวซึ่งมีหลายพันธะนะคะซึ่งจะมีมากอยู่ในน้ำมันพืชอื่นๆ ในเรื่องของการผลิตน้ำกะทิเพื่อสุขภาพนะคะดิฉันขออนุญาตเรียนก่อนด้วยเลยนะคะว่างานชิ้นนี้เราได้ทำมาเป็นเวลานานแล้วนะคะร่วม15 ปีนะคะแล้วก็มีการพัฒนาการขึ้นมาเรื่อยๆนะคะโดยหลักการเนี่ยน้ำกะทิเนี่ยจะเป็น ส่วนประกอบนะคะที่ประกอบด้วยน้ำ ไขมันแล้วก็โปรตีนเราสามารถที่จะแยกทั้ง3ส่วนนี้ออกจากกันได้นะคะและเมื่อเรานำกลับมารวมกันอีกเนี่ยเราก็จะได้น้ำกะทิกลับคืนมาในการที่เรานำกลับมารวมกันอีกนะคะเราก็สามารถที่จะปรับแต่งแทนที่ว่าเราจะใช้น้ำมันมะพร้าวทั้งหมดนะคะเราอาจจะใช้น้ำมันมะพร้าวบางส่วนถ้าในกรณีนี้เราก็จะได้น้ำกะทิที่มีการลดปริมาณของไขมันนะคะหรือว่าถ้าเราใช้น้ำมันดอกทานตะวันนะคะหรือว่าน้ำมันรำข้าวแทนที่น้ำมันมะพร้าวบางส่วนอย่างนี้เราก็จะได้น้ำกะทิที่มีส่วนประกอบของกรดไขมัน ที่สมบูรณ์ขึ้นนะคะก็คือจะมีส่วนที่มาจากน้ำมันมะพร้าวเองแล้วก็ส่วนที่มาจากน้ำมันพืชอื่นค่ะ วิธีการ ทำผลิตภัณฑ์น้ำกะทิที่เป็นชนิดลดไขมันนะคะอีกวิธีการหนึ่งนะคะเราก็สามารถที่จะทำได้โดยการ เจือจางนะคะถ้าง่ายที่สุดก็คือการเจือจางอย่างเช่นนะคะเริ่มต้นเราบอกว่าเรามี 12% นะคะเมื่อเราเจือจางลงไปแล้วเนี่ยเราก็จะได้ 6% แต่ว่าวิธีการนี้เนี่ยนะคะก็จะลักษณะก็จะเป็นหางกะทิมีกลิ่นรสที่เจือจางลงไปนะคะก็จะเป็น ลักษณะที่ ผู้บริโภคส่วนใหญ่ก็อาจจะเห็นว่ามันเจือจางนะคะไม่อร่อยนะคะเราก็มีวิธีการแก้ไขนะคะโดยการเติมสารเป็นสารสกัดที่เราสกัดจากธรรมชาตินะคะ เป็นสารที่ให้สารเยื่อใยด้วยให้กลิ่นรสที่ดีของ น้ำกะทิด้วยนะคะนี่ก็คือเป็นตัวอย่างที่เราเตรียมขึ้นนะคะโดย ลดปริมาณไขมันลงไปเนี่ยเหลือครึ่งหนึ่งนะคะแต่ว่ายังมีคุณลักษณะ คุณภาพทั้งหลายเนี่ยใกล้เคียงกับน้ำกะทิ มากที่สุดค่ะ
จากการทดสอบรสชาติของกะทิที่ลดปริมาณน้ำมันลงไป 50% ปรากฏว่าได้คะแนนการยอมรับในเรื่องของรสชาติในระดับที่ดีค่ะ และนอกจากนั้นยังช่วยลดการเหม็นหืนในน้ำกะทิได้อีกด้วยนะคะ กะทิยังไงก็เป็นกะทิ เพราะให้ความอร่อยต่ออาหารไทยๆของเราได้เหมือนกัน แต่จะเพิ่มหรือลดปริมาณน้ำมันในน้ำกะทินั้นไม่ยากอีกต่อไปแล้วล่ะค่ะ น้ำมันมะพร้าวที่แยกออกมาจากน้ำกะทินั้นยังสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้อีกด้วยนะคะ ถ้าท่านผู้ชมสนใจในเรื่องของกะทิเพื่อสุขภาพ หรือการสกัดเอาน้ำมันออกจากกะทิก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ
และในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นช่วงสารคดีสั้นเพื่อส่งเสริมโครงการ1ตำบล1ผลิตภัณฑ์จากกรมส่งเสริมสหกรณ์ครับ
เพื่อเป็นการขยายตลาดไปยังต่างประเทศ และเป็นการเพิ่มมูลค่าให้ผลิตภัณฑ์ สหกรณ์การเกษตรอินทรีย์สุรินทร์จำกัด จึงได้พัฒนาการผลิตข้าว เป็นข้าวปลอดสารพิษ เพื่อจำหน่ายไปยังตลาดทั้งในและต่างประเทศ หัวใจสำคัญของการผลิตข้าวปลอดสารพิษ คือการใช้ปุ๋ยอินทรีย์ซึ่งผลิตใช้เอง
มีน้ำหมักหอยชรีบรสพืชสดและสมุนไพร แล้วก็ทำเป็นฮอร์โมนนะทำให้ดินมันร่วนดีช่วยต้นข้าวมันแข็งแรงดี
ปุ๋ยอินทรีย์ที่ผลิตขึ้นใช้ช่วยให้ข้าวปลอดจากสารพิษอย่างแท้จริง เมื่อสมาชิกได้ข้าวหอมมะลิก็จะส่งสหกรณ์เพื่อนำไปจำหน่าย โดยตลาดหลักคือตลาดในประเทศ เช่นร้านค้าย่อย หรืองานแสดงสินค้าต่างๆ นับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ภาคภูมิใจในโครงการ 1 ตำบล 1 ผลิตภัณฑ์ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์